คิดแบบนี้ไม่มีทางจนเพื่อนๆหนึ่งก็คือ ขอบคุณตัวเราที่มีลมหายใจ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณโรงเรียน ขอบคุณโรงเรียนประถมมัธยม ขอบคุณโรงเรียนกศนคุณหนุ่ยจบกศนมาด้วยนะ แต่ว่าคุณหนุ่ยก็เคยสอบตำรวจหญิงได้ แต่ช่วงนั้นสอบครูได้ด้วยนะ ก็คือเริ่มสอนที่โคราช แล้วก็มาสอนที่กรุงเทพอีก10 กว่าปีนะคะก็มีความรู้สึกว่าขอบคุณนะ เราเกิดมาก็ไม่ได้จนมาก แต่ก็ไม่ได้รวยเวอร์ แต่ว่าคุณหนุ่ยนั้นในใจนะไม่รู้สิ มันมีความขอบคุณอยู่ตลอดเวลา พอเรามาอ่านหนังสือของมหาเศรษฐีโลกเขาบอกว่าการกตัญญูและเห็นคุณค่าในสิ่งที่เรามีอยู่ หรือการขอบคุณบ่อยๆ มันยิ่งทำให้เราแบบมันฟูในหัวใจ ชีวิตมันจะมีความสุข ไม่รู้นะ เป็นเพราะเราได้ฟังเสียงสวดมนต์บ่อยก็ไม่รู้นะ สมัยก่อนอยู่บ้านอยู่ใกล้วัดนะ ฟังเสียงสวดมนต์บ่อยมากก็เลยรู้ว่าเฮ้ยเราทำไมมีความสุข เราทำไมมีความสุขมากเลยเสียงสวดมนต์แล้วเราก็ชอบไปวัด ชอบงานช่วยงานวัด งานกฐินผ้าป่างานอะไรก็แล้วแต่เราชอบมากเลยมันจิตอาสาที่มันมีความสุขนะพอเรามีความสุขเนี่ยชีวิตการเรียนมันก็ดีเจอเพื่อนดีเจอครูบาอาจารย์ดีๆนะคะ ดังนั้นคุณหนุ่ยก็เลยเสพติดความสุขแบบนั้นแหละ เวลามีปัญหาอะไรคุณหนุ่ยก็จะทำสมาธิแล้วก็สวดมนต์บางทีก็เดินอยู่คนเดียวไม่คุยกับใครนะแล้วก็ก่อนนอนเนี่ยสองชั่วโมงเนี่ยจะไม่ให้แฟนมายุ่งเลยนะคุยกับตัวเองแล้วก็ฟังธรรมะนะอยู่ต่างประเทศเนี่ยและข้อ 3 ก็คือทำงานออนไลน์เพื่อนๆอย่างมีความสุขนะแล้วลูกค้าก็เข้ามา ตอนนี้ก็ เวลามาเที่ยวอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องเอากล้องมาด้วย เพราะว่าเราจะได้ทำคอนเทนต์ไปด้วยนะถ้าเราถ่ายโชว์อย่างเดียวมันคนก็เราไม่รู้ว่าคนต้องการอะไรเนาะแต่ว่าคุณหนุ่ยว่าเรื่องงานนี่แหละสำคัญแล้วก็เรื่องความรักนะคะ คุณหนุ่ยก็จะสอนให้ทั้งหมดเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา Subscribe แล้วก็ติดตามนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นโซนสล็อตฝั่งนู้นจะเป็นสล็อตอันนี้ก็เป็นเหมือนคล้ายๆโรงแรมเนาะแล้วก็บ้านพักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเป็นสล็อตนะในบรรยากาศที่มีความเป็นส่วนตัวสูงมากเพื่อนๆคุณหนุ่ยก็อยากจะบอกหลายๆคนนะคะ ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อย่าโทษตัวเองรักตัวเราเยอะๆทำสมาธิบอกรัก แล้วก็ชมตัวเราเยอะๆสิ่งที่เราดีเราเก่งอ่ะเราชอบเราเป็นคนเก่งเรื่องอะไร เราโดดเด่นเรื่องอะไรชมตรงนั้น ไม่สำคัญว่าคนอื่นจะคิดกับเราอย่างไรสำคัญว่าเราคิดกับตัวเราอย่างไร ให้กำลังใจตัวเราปลอบตัวเราบอกรักตัวเราบ่อยๆ โชคดีจะเข้ามาหาเรานะแล้วก็อยู่ในกลุ่มก้อนของคนเก่ง อยู่ในกลุ่มคนรวยคนเก่งคนคือกลุ่มที่เขามีความสุขอะ่ะแล้วเขาทำออนไลน์แล้วเขาประสบความสำเร็จอะอยู่ในกลุ่มนั้นอะคุณหนุ่ยก็ไม่ไปไหนนอกจากกลุ่มอาจารย์ประดิษฐ์อึ้งรังสีกลุ่มลบๆคุณหนุ่ยจะไม่ค่อยไป แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่คุณหนุ่ยไปประจำก็คือการฟังบทสวดมนต์นะของวัดบวรของหลวงตามหาบัว แล้วก็หลายๆท่านนะคะหลวงปู่ศิลาแล้วก็ ของ พระอาจารย์สิ้นคิด แล้วก็พระอาจารย์แสนปราดมหาลัยสงฆ์นครราชสีมาอะไรเงี้ยคุณหนุ่ยก็ฟังนะคะ เพราะว่าเป็นธรรมะที่มีความสุขได้พลังมากๆนะคะ ดังนั้น เราดูแลโลกภายในของเราค่ะ คีย์สำคัญคือโลกภายในสำคัญที่สุดนะคะมีความสุข มีความสงบสุข แล้วมันจะชัดไงว่าเราอยากจะทำอะไรนะดูแลความสุขในหัวใจเรา โชคดีมันจะเข้ามาหาเรานะคะ ฝาก Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามใครที่อยากจะรู้เรื่องอะไรอีกก็บอกมานะคะ คอมเมนต์มา ดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะ งานหายแต่หัวใจไม่หายความสุขไม่หายพลังไม่หายรักษาไว้ พลังกายพลังใจพลังจิต พลังกายพลังใจพลังจิต ชีวิตโชคดีแน่นอนครูหนุ่ยค่ะ ขอบพระคุณมากที่เข้ามา Subscribe และให้กำลังใจครูหนุ่ยค่ะ Subscribe นะคะ แชร์ค่ะ